บรรยากาศ สวยๆครับช้างผมช้างเผือกสวยๆมาขอพรครับวันนี้ ให้เฮงๆปังๆแล้วก็ขอให้เพื่อนเฮงๆลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ลอดท้องมังกรผู้คน ก็จะมาขอพร มังกรครับลอดท้องมังกรครับผม บรรยากาศ บรรยากาศ ลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ลอดท้องมังกรครับ สุดท้องสุดหางมังกรก็จะเป็น พระพิฆเนศนะครับผม เอาเพื่อนๆปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆมีแต่ตัวที่สวยครับช้างสามตัวเสียนสามตัวเลยครับ ช้างสามตัวครับผม บรรยากาศที่สวย ตามมานะครับตามมาครับผม มาขอพรครับ เดินต่อไปแล้วครับ เดินต่อไป ตามมานะครับตามมาครับผม บรรยากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม เสียงนกบรรยากาศธรรมชาติครับผม นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาขอพรลอดท้องช้างครับผมขอพร ลอดท้องช้างแล้วก็จะไปลอดท้องมังกรครับ มาขอ ครับผมหางมังกรครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาขอพรลอดท้องช้างครับผมขอพร ลอดท้องช้างแล้วก็จะไปลอดท้องมังกรครับ ครับผมหางมังกรครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาขอพรลอดท้องช้างครับผมขอพร ลอดท้องช้างแล้วก็จะไปลอดท้องมังกรครับ พรครับ เดินต่อไปแล้วครับ เดินต่อไป ครับ สุดท้องสุดหางมังกรก็จะเป็น พระพิฆเนศนะครับผม เอาเพื่อนๆมีแต่ตัวที่สวยครับช้างสามตัวเศียรสามตัวเลยครับ ช้างสามตัวครับผม บรรยากาศที่สวย ก่อนครับ เดินต่อไปแล้วครับ เดินต่อไป วันนี้ชลบุรีอากาศดีนะครับ ครึ้มเมฆมาครึ้ม อากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม สวยๆครับช้างผมช้างเผือกสวยๆมาขอพรครับวันนี้ ให้เฮงๆปังๆแล้วก็ขอให้เพื่อนเฮงๆนี่ครับผมนี่ก็จะ สุด หางมังกรแล้วครับ ปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆ มาขอ อากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาขอพรลอดท้องช้างครับผมขอพร ลอดท้องช้างแล้วก็จะไปลอดท้องมังกรครับ ลอดท้องมังกรครับเดินเข้าอุโมงค์ ใต้ท้องมังกรครับ บรรยากาศ อากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม นี่ครับผมนี่ก็จะ จุด หางมังกรแล้วครับ ลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ลอดท้องมังกร สวยๆครับช้างผมช้างเผือกสวยๆมาขอพรครับวันนี้ ให้เฮงๆปังๆแล้วก็ขอให้เพื่อนเฮงๆ มีแต่ตัวที่สวยครับช้างสามตัวเสียนสามตัวเลยครับ ช้างสามตัวครับผม บรรยากาศที่สวย เมฆฝนมาเลยครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้างครับผม ปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆตามมานะครับตามมาครับผม เมฆฝนมาเลยครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้างครับผม เมฆฝนมาเลยครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้างครับผม อากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม ขอ อากาศที่สวยครับ ตัวยาวยาวใหญ่เลยครับมังกรครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผม ขอเมฆฝนมาเลยครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ช้างครับผม ปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆปังๆทุกคนนะครับผม ลอดท้องช้างครับช้างสวยๆ